สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับโศภิตา ไม้มงคลอีกเช่นเคยนะคะ หลังจากที่โศภิตาได้ห่างหายจากการทำคลิปแบ่งปันต้นไม้ คลิปพาชมสวนรวมทั้งคลิปการเพิ่มจำนวนไม้ในสวนกันนะคะ วันนี้โศภิตาพร้อมแล้วค่ะ พร้อมที่จะพาท่านผู้ชมไปทำคลิปการเพิ่มต้นไม้ในสวนของเราจะเป็นต้นอะไรนั้น จะเป็นไม้ชนิดไหนนั้นตามโศภิตาไปค่ะ นี่เลยค่ะ วันนี้โศภิตาจะพาท่านผู้ชมมาทำการเพิ่มจำนวนไม้สกุลดิฟเฟนบาเชียกันนะคะ ไม้สกุลดิฟเฟนบาเชียก็จะมีจำพวกเศรษฐีวินสัน หลักๆที่หลายๆท่านอาจจะรู้จักเศรษฐีวินสันมีทั้งเศรษฐีวินสันด่างอยุธยา เศรษฐีวินสันด่างสิงห์บุรี และก็เศรษฐีวินสันลูกผสมนะคะ แต่ต้นที่โศภิตาจะพาท่านผู้ชมไปทำก็คือน้องต้นนี้เลยค่ะ สำหรับน้องต้นนี้นะคะ น้องก็เป็นไม้สกุลดิฟเฟนบาเชียเช่นกันนะคะ ไม้สกุลดิฟเฟนบาเชียต้นนี้ น้องเป็นหงสานะคะ หงสาก็มีหลากหลายแตกต่างกันไปค่ะ มีทั้งหงสาจิรชัย หงสาโมร็อกโค หงสาบราซิลนะคะ ส่วนต้นนี้น้องเป็นหงสาโมร็อกโคนะคะ หงสาโมร็อกโคต้นนี้โศภิตาได้เลี้ยงน้องไว้นานมากแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้น้องมีความสวยมากเลยนะคะ พอนานๆเข้าไม้เขาก็จะมีอายุเยอะนะคะ ท่านผู้ชมใบเขาก็จะเริ่มเล็กลงและก็มีดอกนะคะ ต้นนี้นี่เลยนะคะ ใบล่างๆน้องก็จะค่อยๆทิ้งใบ ก็จะมีลำต้นให้เราเห็นแบบนี้นะคะ การขยายพันธุ์สำหรับ ไม้สกุลดิฟเฟนบาเชียนะคะ ก็จะมีการ ขยายที่หลากหลายและแตกต่างกันออกไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการยกยอด การนอนข้อนะคะ แต่ต้นนี้ค่ะโศภิตาก็จะทำการตอนส่วนยอดของเขานะคะ เพื่อให้เราจะได้ลำต้นก็คือเป็นต้นใหม่ที่เป็นส่วนของยอดนี้ และก็จะได้ตาหน่อที่อยู่ เป็นตอของเขานะคะ ต้นนี้ค่ะโศภิตาก็ได้ทำการลิ ใบของเขาที่มีอายุเยอะออกไปบ้างแล้วนะคะ ก็จะได้ลำต้นประมาณนี้ค่ะ หลังจากที่เราได้เตรียมลำต้นของไม้ที่เราต้องการจะตอนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปดูวัสดุที่เราจะต้องใช้ในครั้งนี้มีอะไรบ้าง ตามโศภิตาไปค่ะ สำหรับวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการตอนกิ่งในครั้งนี้นะคะ มีง่ายๆด้วยกันก็จะเป็นขุยมะพร้าวค่ะ ขุยมะพร้าวที่เป็นขุยๆแบบนี้นะคะ ผ่านการแช่น้ำแล้วนะคะ นี่ก็โศภิตาได้แช่น้ำทิ้งไว้2 คืนแล้วค่ะ หลังจากนั้นโศภิตาก็จะนำเขามาเทใส่กระจาดแบบนี้นะคะ เพื่อให้น้ำเขาได้ไหลผ่านออกไปค่ะ แต่เขาก็ยังมีความชื้นอยู่นะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะ แล้วก็จะมีถุงค่ะ เป็นถุงใสถุงแกงนี่แหละค่ะ ถุงแบบนี้นะคะ เราต้องดูว่าลำต้นของเขาใหญ่แค่ไหน ถ้าลำต้นเขาใหญ่มากเราก็อาจจะใช้ถุงที่ใหญ่กว่านี้นะคะ แต่ขนาดที่โศภิตาใช้น่ะ ไซส์นี้จะเป็น6x9นะคะ เป็นถุงใส่ข้าวใส่แกงทั่วไปค่ะ และก็จะมีเชือกฟางนะคะ หลังจากนั้น เราก็จะทำการ เอาขุยมะพร้าวใส่ในถุงกันเลยนะคะ หลังจากที่เราได้นำขุยมะพร้าวใส่ในถุงแล้ว รัดปากด้วยเชือกฟางแบบนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาทำขั้นตอนกันต่อนะคะ โศภิตาก็จะพาท่านผู้ชมไปทำการตอนได้เลยค่ะ ก่อนที่จะไปทำการตอนกิ่งตอนลำต้นของ ไม้สกุลดิฟเฟนบาเชียนะคะโศภิตาก็ขอแนะนำท่านผู้ชมนะคะ ให้สวมถุงมือด้วยนะคะ เนื่องจากว่ายางของเขาค่ะ มีพิษนะคะ เราก็จะมาสวมถุงมือกันก่อนนะคะ ยางของไม้สกุลดิฟเฟนบาเชียค่ะ เป็นไม้ที่มีพิษนะคะทำด้วยความระมัดระวัง ระวังยางกระเด็นเข้าตานะคะท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็มาถึงขั้นตอนการ ตอนลำต้นของเขาแล้วนะคะ ให้ท่านผู้ชม ดูกาบก้านนะคะ ที่มีติดอยู่ตรงลำต้นให้ดึงออกนะคะ หลังจากนั้นใช้มีดกรีดนะคะ กรีดเบาๆนะคะ กรีดตรงขึ้นมาแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ประมาณ4 แผลรอบๆลำต้นนะคะ กรีดไม่ต้องลึกนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้โศภิตาก็ได้ทำการกรีดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้น นี่ค่ะ วัสดุที่เราใส่ไว้ในถุงก็คือขุยมะพร้าวเราก็มาผ่าถุงกันนะคะ ผ่าครึ่งแบบนี้เลยนะคะ ผ่า ข้างเดียวนะคะ ผ่าแบบนี้ค่ะ การตอนกิ่งก็เหมือนการตอนไม้ทั่วไปนะคะ เป็นพื้นฐานสำหรับคน ทำการ ขยายพันธุ์ต้นไม้ทุกคนต้องทำเป็นนะคะสำหรับการตอนกิ่งนะคะโศภิตาก็จะนำเขามาหุ้มค่ะ หุ้มลำต้นประมาณนี้นะคะ หลังจากที่เราทำการหุ้มลำต้นแล้วนะคะ เราก็จะมารัด ในส่วนของ วัสดุที่เราหุ้มกันนะคะ ใช้เชือกฟางค่ะ หลังจากที่เรา ทำการหุ้มนะคะ พยายามดึงให้เขาชนกันแบบนี้นะคะ ให้ส่วนของวัสดุปลูกที่เป็นถุงอะค่ะ นี่ค่ะ หุ้มให้ชนกันแบบนี้เลย เราก็จะใช้เชือกฟางรัดนะคะ อาจจะรัดช่วงบนหรือช่วงล่างก่อนก็ได้นะคะ แล้วแต่ ถนัดของแต่ละท่านนะคะ ดึงให้แน่นเลยนะคะ นี่ค่ะ โศภิตาก็จะทำการดึงให้แน่นแบบนี้ค่ะ นี่เราก็รัดไปท่อนที่หนึ่งแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็มารัดต่อท่อนที่สองด้านล่างนะคะ ดึงให้แน่นๆนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะเราก็จะได้ วิธีตอนลำต้นของไม้สกุลดิฟเฟนบาเชียทำกันง่ายๆค่ะ เป็นการขยายพันธุ์เป็นการเพิ่มจำนวนนะคะท่านผู้ชม เห็นไหมคะในส่วนของ รอยต่อระหว่างถุงก็จะชิดๆกันประมาณนี้นะคะ ยิ่งดึงยิ่งชิดได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ รากน้องก็จะได้มาให้เราไวๆนะคะท่านผู้ชม หลังจากนี้คอยติดตามน้องนะคะว่าระยะเวลาการตอนเราใช้ระยะเวลาทั้งหมดกี่วันรากจะมานะคะ คลิปนี้โศภิตา ไม้มงคลก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปหน้าโศภิตาก็จะพาท่านผู้ชมมาทำการ ขยายไม้ตัวอื่นๆอีกนะคะ วิธีการตอนไม้สกุลดิฟเฟนบาเชียตอนจากลำต้นทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะท่านผู้ชม หากท่านไหนยังไม่เคยลอง และมีไม้สกุลดิฟเฟนบาเชียไม่ว่าจะเป็นหงสาหรือวินสัน และตัวอื่นๆที่มีลำต้นเป็นท่อนข้อยาว ลองไปทำดูนะคะ และมาติดตามกันนะคะว่าระยะเวลากี่วันรากน้องจะมาโศภิตา ไม้มงคลก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะคะที่ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้โศภิตาเพื่อเป็นกำลังใจ และเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งหน้านะคะสำหรับคลิปนี้โศภิตาลาไปก่อน ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ